คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่หลายคนบอกว่ามันเอ๊ะหลายอย่างมากเลยมันสงสัยเหลือเกินมันเป็นไปได้เหรอคนเราท้องเนี่ยในท้องเนี่ย
ครับ เออ
มีลูกอยู่2 คนอีกคนหนึ่ง9
เออ
เดือนกว่าอีกคนหนึ่ง3 เดือนมันเป็นไปได้เหรอเพราะว่าจริงๆแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปร้องทางเพจสายไหมต้องรอด
ปกติเวลาท้องเนี่ยเขาต้องไปฝากครรภ์ฝากครรภ์เสร็จแล้วต้องมีอัลตราซาวด์อยู่ตลอดเวลานะ
ค่ะ ถูก ก็ท้องทีละคนถ้าท้องแฝดก็ต้องแบบอายุครรภ์ต้องเท่ากันนะแต่อันนี้อายุครรภ์ไม่เท่ากันก็เลยสงสัยงงๆอยู่นะคะเธอไปร้องทางเพจสายไหมต้องรอดขอความเป็นธรรมบอกว่าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ปทุมธานีเนี่ยรักษาเธอผิดพลาดหรือเปล่าเพราะว่าเธอท้องจะไปคลอดแต่ปรากฏว่าลูกในท้องหาย
อา ครับ ครับ อ้าว
หายไปได้ยังไง
แปลกมากนะ
อะ เริ่มเล่ากันหน่อยคุณผู้ชมคะผู้หญิงคนนี้อายุ 38 ปีเธอเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกเลยนะบอกว่าเธอเองเนี่ยเริ่มตั้งครรภ์ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 67 นะคะก็คือปีที่แล้วตอนนั้นฝากครรภ์ไว้ที่คลินิกแห่งหนึ่งที่ปทุมธานีต่อมาพฤษภาคมปี 67 เหมือนกันย้ายไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์บัตรทองนี่แหละค่ะระหว่างฝากครรภ์ทุกอย่างก็เป็นไปตามปกติคุณหมอนัดอัลตราซาวด์ทุกเดือนค่ะจนกระทั่ง 16 กันยายนปี 67ตอนนั้นอายุครรภ์เนี่ยอยู่ 7 เดือนแล้วคุณหมอแจ้งว่าเจอถุงน้ำคร่ำอีก1ใบในท้องเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะตั้งท้องเนี่ยซ้อนขึ้นมาอาจจะต้องผ่าคลอดลูกคนแรกก่อนกำหนดนะจึงขอให้เธอเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ต่อมาหมอนัดกำหนดคลอดปลายเดือนพฤศจิกายน 67 ค่ะแต่เมื่อถึงกำหนดคลอดปรากฏว่าปากมดลูกของเธอยังไม่เปิด
ครับ
คุณหมอก็เลยนัดใหม่อีกครั้งหนึ่ง15 ธันวาคม 2567 พอถึงวันนัดหมออัลตราซาวด์ดูก็พบว่าโอ้โหเด็กตัวใหญ่น้ำหนักประมาณ
เออ
3,300 กรัมเลยนะอาจจะต้องผ่าคลอดก็เลยมีการนัดผ่าคลอดวันคริสต์มาสเลยค่ะ 25 ธันวาคมพอถึงวันนัดผ่าหมอแจ้งบอกว่าอ้าวเธอป่วยมีอาการไอไม่สามารถผ่าได้หากผ่าเนี่ยแผลอาจจะปริเธอจึงแย้งว่าตอนนี้เธอตั้งครรภ์มา10 เดือนแล้วนะหากไม่รีบผ่าเนี่ยมันจะเป็นอันตรายหรือเปล่าเธออ้างแบบนี้อีกนะคะว่าคุณหมอตอบกลับมาว่าปกติแล้วเนี่ยการตั้งครรภ์มันคือ 40 สัปดาห์นะหรือว่าประมาณ 10 เดือนไม่ใช่ 9 เดือนแบบที่หลายคนเข้าใจค่ะเธอบอกแบบนี้ค่ะ
ครับ เธอก็เอะใจเพราะว่าหมอเนี่ยนัดเธอมาเจออีกครั้งเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา
ค่ะ
หมอแจ้งว่ารอให้ปาดมดลูกเปิดก่อนเธอก็บอกว่าอยากจะคลอดเองธรรมชาติเพราะเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยหมอยังบอกเลยว่าเด็กแข็งแรงดีน้ำหนักตั้ง 3,300 เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะแข็งแรงสมบูรณ์
ค่ะ
จนกระทั่งปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมเธอบอกว่าลูกไม่ดิ้นแล้วนะเธอก็กับสามีไปหาหมอที่โรงพยาบาลปรากฏว่าพยาบาลห้องฉุกเฉินแจ้งว่า
อุ้ย
ไม่พบข้อมูลการฝากครรภ์
เอ้า
งงไหมคือไล่ไทม์ไลน์มาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงขั้นว่าจะมีการวางแผนว่าจะผ่าคลอดหรือจะคลอดทางธรรมชาติ
ค่ะ
แต่สุดท้ายไปที่ห้องฉุกเฉินไม่พบข้อมูลการฝากครรภ์
ดิฉันงงตั้งแต่ท้องสองคนอยู่ในท้องเดียวอะ
แล้วเธอก็แย้งหมอไปบอกว่าเอ้าไม่พบได้ยังไงเพราะฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลแห่งนี้มาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งทางโรงพยาบาลเนี่ยก็ยอมตรวจครรภ์ให้แต่ต้องช็อกซ้ำสองครับพยาบาลแจ้งบอกว่า ไม่พบลูกคนโตซึ่งเป็นผู้ชายอายุครรภ์42 สัปดาห์ตอนนั้นเนี่ยรู้เพศแล้วด้วยนะว่าไม่พบลูกชายคนโตซึ่งอายุครรภ์42 สัปดาห์พบเพียงการตั้งครรภ์ของลูกอีกคนซึ่งเป็นผู้หญิงอายุครรภ์13 สัปดาห์หรือ 3 เดือนนั่นหมายความว่าในท้องท้องหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะท้องซ้อนอีกมาได้หรือไม่อาจจะฟังเสียงเธอฮะ
แค่หนูอยากจะรู้ว่า หนูไปตามนัดทุกรอบแล้วลูกหนูหายไปไหน
ช็อกเลยไหม
ช็อกค่ะ
อยู่ๆโรงพยาบาลมาบอกว่า ไม่มีประวัติที่คุณมาฝากท้องทั้งที่คุณไปที่นั่นตลอด
ค่ะวันนั้นที่วัน ที่31ที่หมอบอกว่าหนูสาวมีลูกคนเดียวหนูก็ร้องไห้ แล้ววันนั้นหนูไม่สบายด้วย แล้วน้องแฟนก็คือก็โวยกับโรงพยาบาลเลย แล้วพอหนูกลับมาถึงบ้าน หมอโทรมาบอกว่าเจอสมุด แล้วหมอนัดหนูเป็นวันที่5แต่น้ำมาวันนี้หมอนัดบอกว่าวันที่10
ฟังดูแล้วก็งงคุณผู้ชมคะถือว่าหากเป็นเรื่องจริงนะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของวงการการแพทย์เลยนะคนเราท้องเนี่ยมีเด็กสองคนอยู่ในครรภ์เนี่ยก็คือมันอาจจะเป็นไปได้กรณีมันเกิดการแยกตัวแต่อันนี้คืออายุครรภ์มันไม่เท่ากันด้วยอ่ะ
งงนะ ครับ ก็คืออายุครรภ์ท้องแรกลูกชายคนโตเนี่ย10 เดือนแต่พอไปเจออีกทีนึงอายุ3 เดือน มันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะหรือว่า
เป็นเรื่องแปลกมาก
เธอเข้าใจผิดหรือหมอชี้แจงผิด
อันเนี้ยนักข่าวของเราน้องชังคุณผู้ชมคะก็เลยสอบถามไปยังนายกองตรีดร.ธนกิจจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขนะคะท่านก็บอกว่าตอนนี้ทราบเรื่องแล้วก็ดำเนินการตรวจสอบไปยังทางโรงพยาบาลดังกล่าวแล้วปรากฏว่าข้อมูลมันคนละเรื่องกันเลยคุณผู้ชมเพราะว่าพบนะว่าปี 67 เนี่ยผู้หญิงคนนี้ไม่มีประวัติการฝากครรภ์มีเพียงอาการเจ็บป่วยทั่วไปที่เข้ามารักษากับคุณหมออายุรกรรมเท่านั้นโดยครั้งแรกค่ะเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนปี 67 เธอมารักษาด้วยการปวดหลัง 12 มิถุนายน 67 ก็ไปรักษาด้วยอาการไข้หวัดแล้วก็ลำไส้อักเสบ 13 มิถุนายน 67 ตอนนั้นไปรักษาโรคคออักเสบแล้วก็ 19 มิถุนายน 67 ตอนนั้นรักษาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะแล้วก็ 20 สิงหาเนี่ยก็ไปรักษาปวดเมื่อยตามตัวเหมือนกัน 18 พฤศจิกายนตอนนั้นเนี่ยปวดหัวคลื่นไส้แล้วก็คริสต์มาสก็คือ 25 ธันวาคมตอนนั้นเธอป่วยเป็นไข้หวัดแล้วก็ลำไส้อักเสบ
ครับคือพยายามจะไล่ไทม์ไลน์การรักษาแล้วก็ประวัติของผู้ป่วยนะครับจนกระทั่ง 20 มกราคมที่ผ่านมา เธอเข้ามาขอตรวจครรภ์ครับหมอก็แจ้งบอกว่าประจำเดือนของเธอเนี่ยไม่มา2 เดือนแล้วนะ
ค่ะ
ผลออกมาคือเธอกำลังตั้งครรภ์
คืออย่างนี้คุณผู้ชมเจ้าตัวแหละไปแจ้งกับหมอว่าคุณหมอคะประจำเดือนหนูไม่มา2
ครับ
เดือนแล้วค่ะพอหมอฟังปุ๊บหมอก็อ้าวถ้างั้นต้องตรวจการตั้งครรภ์ปรากฏว่าเธอตั้งครรภ์จริงๆแต่ว่าก่อนหน้านี้ทางโรงพยาบาลยืนยันว่าทุกครั้งที่เธอมาหาหมอเธอไม่เคยแจ้งเลยว่าเธอเนี่ยประจำเดือนขาด
อ้าว ครับ
เพิ่งจากครั้งนี้แหละ20 มกราคมที่แจ้ง
โอ้โหจนสุดท้ายครับ30 มกราคมที่ผ่านมาหมอก็ไปตรวจอัลตราซาวด์พบอายุครรภ์13 สัปดาห์หรือสักประมาณ3 เดือนและ1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเธอมีอาการหายใจไม่ออกคลื่นไส้อาเจียนเจ็บท้องเหมือนคนใกล้คลอดหมอก็ไปอัลตราซาวด์อีกครั้งหนึ่งจนไปเจอว่ามีเด็กตัวเล็กๆอยู่ในช่องท้องก็คือเธอตั้งท้องได้เพียงแค่3 เดือนเท่านั้นฟังเสียงเพิ่มเติมครับ
เขาบอกว่ามีการตั้งครรภ์มาตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 ต่อเนื่องมาจนถึงปี 68 แล้วก็ว่ามีเรื่องของการตั้งครรภ์แต่ท้ายที่สุดเนี่ยมีการมาแจ้งในภายหลังว่าเพิ่งจะตั้งครรภ์ได้แค่ 3 เดือน แล้วก่อนหน้านั้นบอกมีการอัลตราซาวด์มีการอะไรทั้งหลายทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยตามข่าวที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับ ก็ให้ทางโรงพยาบาล นะครับ อันนี้ที่โรงพยาบาลนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีไปที่โรงพยาบาลอื่นหรือเปล่า แต่ว่าเท่าที่ทราบบอกว่าเป็นโรงพยาบาลเนี่ยก็ให้รายงานในเรื่องของOPD card นะครับ ว่ามีการเข้ามาทำการรักษาด้วยโรคอะไรเป็นอะไรยังไงบ้างเนี่ย ก็ยืนยันว่าไม่ปรากฏว่ามีการ ฝากครรภ์ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
อันนี้ก็เป็นคำยืนยันจากคุณธนกฤษจิตอารีรัตน์เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาให้ข้อมูลแบบนี้
ค่ะ คือจริงๆหลายคนบอกว่าเอ๊ะตกลงมันเป็นยังไงแต่ว่าความจริงแล้วเราเรียนตั้งแต่สมัยเด็กๆเนาะ
ครับ
วิชาสุขศึกษาเนี่ยก็คือผู้หญิงเวลาอยู่ในเขาบอกว่าในวัยที่สืบพันธุ์เวลาเรามีอะไรกับผู้ชายหรือว่าจะตั้งท้องเนี่ยส่วนใหญ่ประจำเดือนมันจะต้องไม่มา
ครับ
เราจะรู้ตัวเลยว่าร่างกายเราผิดปกติเราตั้งครรภ์ประจำเดือนจะไม่มาเลยนะคะแต่งานนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือเธอทราบหรือเปล่าว่าเธอตั้งครรภ์จริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นการเข้าใจผิดหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าอย่าเพิ่งสรุปคุณผู้ชมคะรอดูความชัดเจนบ่าย 2 โมงวันนี้นะคะเพราะว่าจะมีการเคลียร์กันว่าแท้จริงแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเธอท้องแท้หรือว่าท้องทิพย์ในปีที่ผ่านมาหากว่าฝั่งโรงพยาบาลมีการวินิจฉัยผิดพลาดหรือว่าเธอเองเข้าใจผิดอันนี้ต้องมีการเคลียร์กันและทุกอย่างค่ะทางกระทรวงบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ครับ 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 เอา บ่ายวันนี้ก็จะมีความชัดเจนนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ